ตัวเองเนี่ยอาหารในตู้เฮ้ย
อะไร
นี่ขนมในตู้กับข้าวนี่ขนมที่เราตุนเมื่อกี้หน้าหนาวอ่ะหมดเลยเหรอช่วงที่เราจำศีลจะกินอะไรกัน
หิวอ่ะเมื่อเช้าเขากินอะไรไปก็หายกินอะไรไปหาย
เงินในกระเป๋าเขาก็มีแต่มีแต่หายเหมือนกันแหละตัวเองเป็นอะไรเนี่ย
สงสัยจะเป็นเมนมั้ง
เออตัวเองไม่รู้ใจเขาจริงแหละมีขนมให้เขากินบ้างแล้วใช่ไหมตัวเอง
ใช่ของเขา
ตัวเองเพิ่งกินตัวเองจะบ้าเหรอเมื่อกี้ตัวเองเพิ่งกินขนมเต็มโต๊ะอย่าเพิ่งกินตัวเองเดี๋ยวก็อ้วนตายหรอกคายออกมาตัวเองคายออกมาคายออกมา ไปไหนไปไหน หยุดเลยตัวเองจะไปไหน
ไปหาอะไรกิน
หาอะไรกินอีกแล้วเมื่อกี้ตัวเองเพิ่งกินของหมดเต็มโต๊ะไปสองชุด
อันนี้มันของว่างตอนเช้า
ของว่างแต่กระเพาะตัวเองนี่มันไม่ว่างแล้วกระเพาะคนหรือกระเพาะควายกันแน่เนี่ยตัวเอง
นี่มัน เขาหิวอ่ะ
นึกออกแล้วตัวเองยังหิวอยู่ใช่ไหม
ใช่
งั้นเดี๋ยวเขาจัดการเอง ตัวเองรอเนี่ยเดี๋ยวเขาหาของมาให้กินเอง
ผู้หญิงก็งี้แหละ ช่วงก่อนเมนจะมาก็หิวเป็นเรื่องปกติ กินอะไรให้มันถูกหลักอนามัยให้มันถูกหลักโภชนาการ และถ้าที่ดีที่สุดนะ กินผักผลไม้นะครับนะดีที่สุด เออ และถ้าจะไม่ให้เครียดและคิดวนเวียนแต่เรื่องกินนะ นู่นไปหาอะไรทำนู่น จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดแต่เรื่องกิน โว้
ที่รักได้หรือยัง
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้านี่ถ้าตัวเองหิวเนี่ยตัวเองกินนี่เลยดีกว่าผลไม้เขาอุตส่าห์ไปปอกมาให้ตัวเองเป็นไงสวยงามไหมกินอย่างเงี้ยดีไม่อ้วนมีประโยชน์
อร่อยอ่ะ
ตัวเองหุ่นดีเนี่ยเขาก็มีอารมณ์ไปด้วย
อืม
มีอารมณ์ที่ดีไงมีสุขภาพจิตดีนะเนี่ยตัวเองรีบๆกินสิกินอิ่มแล้วเราได้ไปเดินเล่นกัน
อืม ไปเล่นที่ไหนอ่ะ
บนห้องลูกไม่อยู่ด้วยวันเนี้ย วนทั่วเลย
บ้าเหรอ
บ้าอะไรล่ะ ไปกันก่อนไหมไปกันดีกว่าตรงนี้หน่อยใช่ไหม